สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กินยำปลากระป๋อง นี่ กับข้าวมื้อแรกของวันนี้ ตอนนี้เป็นเวลา1 ทุ่ม กับอาหารมื้อแรก ยำปลากระป๋อง คืออยากกินไม่รู้จะกินอะไร แล้วก็ทำแกงอยู่ อีกอย่างหนึ่งเป็นแกงคั่วมะละกอ ไม่รู้ใครรู้จักไหม แต่ยังไม่สุกดี เดี๋ยวรอสุกแล้วจะตักมากินนะคะ กำลังเคี่ยวอยู่ นี่ยำปลากระป๋องจ้า นี่กินกับผักนะคะ ผักหลากหลาย นี่ หิวข้าวมาก มากินกันเลย นี่เลย ขอกินข้าวก่อน แบบแรก ยำปลากระป๋องเราใส่พริกป่น บีบมะนาว น้ำปลานิดหน่อยนี่ มะเขือยาว มะเขือยาวกินดิบแล้วจะหวานมาก อร่อยมาก พริกเป็นเม็ดๆ หิวข้าวสุดๆเลย นี่จ้ะทุกคน อร่อยมากๆ มะเขือเปราะ นี่เปิดร้านขายของแล้วนะ แต่ออเดอร์ยังไม่เข้าฝนก็ตก ไม่ไหว ไหนมากินกับข้าว อร่อยมากทุกคน ไปหาอะไรกินกันนะคะ ช่วยกดหัวใจให้ด้วยนะ